ล่าสุดเนี่ยทางกยศเขาออกมาเปิดเผยว่ายอดจ่ายหนี้กยศตอนนี้ลดลงนะคะ หลังจากที่
แม่รู้ทำไมลดลง
ทำไมคุณแม่
<laughs> รอกฎหมายใหม่
ใช่
กฎหมายบอกต้องไม่เก็บไม่เก็บหนี้อ่ะเหมือนเหมือนจะให้ฟรีเหมือนจะอะไรนะ
เออ จะขอฟรีแล้วก็ไม่ไม่ต้องมีดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้
เออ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 
นะคะแต
อืม่
ต้องรอความชัดเจนก่อน ฉะนั้นเนี่ยห่วงเวลาตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้คนที่กู้เงินมาเรียน
อืม
ตอนนู้น ก็การจ่าย
ก็ไม่อยากจ่ายไม่อยากจ่ายซะแล้วรอก่อน
ก็ไม่รู้ เออรอก่อนหรือบางคนก็จ่ายคือคือคนที่จ่ายก็คือจ่ายนะ แต่ว่าคนที่ยังไม่จ่ายยังลังเลอาจจะเลือกที่จะหยุดไว้ก่อน
อืม อืม
รอกฎหมายเผื่อจะแบบเออไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
อืม
หรือมันจะมีอะไรยังไงก็รอดูความชัดเจนอีกที
อืม ตามตามจริงแล้วนะความคิดไอ้ไอ้เรื่องที่ไม่ต้องจ่ายมันก็ดีหรอกถ้าบ้านถ้าประเทศเรามีเงินน่ะไม่ต้องจ่ายเฮ้ยคุณกู้ยืมเข้ามาเรียนน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็ต้องจ่ายบ้างสิใช่ไหมต้องคืนบ้างมันต้องคืนมันต้องรับผิดชอบต่อตัวเองอ่ะ
ค่ะ ก็
ใช่ไหม
มีบางคนนะคุณแม่อะอย่างในโซเชียลเนี่ยเขาก็จะพูดกันเยอะนะมีการแสดงความคิดเห็นแบบเสรีเขาก็จะบอกว่า
อืม เออเออเออ
คือยังไงมันก็คือการกู้แล้วตอนนั้นที่กู้มาบางคนก็ไม่ได้กู้มาเพื่อเรียนด้วยนะ
อืมอ้าวเหรอ
กู้เอามาทำอย่างอื่นอะไรอย่าง
ไปทำอยู่แล้วตัวเองไม่เรียน
ก็คือหมายถึงว่ามีเงินเรียนอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่าก็มี
อืมแล้วมันผ่านได้ไงอ่ะ
ก็มี ก็อันนี้ไม่รู้
ต้นสังกัดต้องรู้สิ
เพราะว่ารู้สึกการกู้ยืมถ้าต้นจำไม่ผิดอ่ะเห็นมาสาจะสามสิบปีแล้วมั้ง
อืม อืม
อ่า มันมีมานานมากแล้ว อาจจะเกิดในห้วงเวลาแรกๆหรือเปล่า จนทุกวันนี้เขาอาจจะทำมาหากินกันแบบโอ้
เฮ้ยตอนเนี้ยคนที่กู้กยศมีลูกหลายคนแล้วคือมันนานขนาดนั้นแหละ
อ่า ใช่ น่าจะนานแล้ว <laughs> นานขนาดนั้น
เออ จริง
ค่ะ ก็ อ่ะ เอาเป็นว่า ก็รอความชัดเจน แต่ทีนี้หลายคนก็ห่วงนะคุณแม่ เอ๊ะ อ้าว แล้วลูกหนี้จ่ายเงินลดลงแบบนี้ คนที่ไม่จ่ายเขาก็ยังไม่จ่าย คนที่จ่ายก็เหลือน้อยลง
ๆอืม
แล้วถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆเขาไม่มีตังค์อ่ะ เศรษฐกิจแบบนี้บางบ้านเขาแบบ
อืมอืมอืม
ไม่นะ จะมีเงินให้เขากู้ไหม
อืม
ก็ยืนยันนะคะว่า
ถ้าไม่มีใครจ่ายเงินคืนกยศแล้วก็ลูกหลานต่อมาทีหลังอ่ะที่เขาลำบากจริงๆแล้วเขาอยากกู้เรียนอ่ะจะเอาเงินมาจากไหน
อืม ลำบาก อืม ใช่ ทีนี้เขาห่วง ทีนี้ทางกยศก็เลยให้ความมั่นใจนะคุณแม่ เพราะว่าเรื่องนี้ยังไงก็ตาม ตอนนี้ยังคงมี เพราะว่ามีนอนอยู่ท้องคลังเนี่ย ประมาณ สามถึงสี่หมื่นล้านบาทอยู่แล้ว
โอ้ไม่พอหรอกถ้าหมายถึงว่าคนต่อไปในอนาคต
อืม
ใช่ไหม
กฎหมายน่าจะไม่เกินปีหน้าไหมแม่ น่าจะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ
อืม
พอมีความชัดเจนมากขึ้น อะไรอะไรตรงนี้มันก็จะขยับเขยื้อนมากขึ้น
น่าจะเอออย่างอย่างน้อยก็ ดอกไม่มีอาจ่ายคืนก็ยังดีกว่าที่ไม่ไม่จ่ายเลยจ่ายนะ
จ่ายต้น อ่า ให้คืนต้นแต่ดอกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ดีไหม เออ เออเออใช่ใช่
หรือจ่ายต้นจ่ายดอกแต่ดอกลดลงกว่าเดิมอีก อะไรอย่างงี้ก็ ก็เดี๋ยวดูดูความชัดเจนอีกทีดีกว่านะคะ
นะ
แต่ก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าจำนวนการใช้หนี้เนี่ยจะลดลง แต่ว่าเขาก็ยังคงมีเงินเพียงพออยู่นะ ที่จะให้กู้กับผู้กู้รายใหม่ ถ้าจะมากู้ในตอนนี้
พูดถึงว่ากยศเขาก็ไม่ได้ให้จ่ายเดี๋ยวนั้นนะคุณทำงานก่อนแล้วค่อยจ่ายอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่
เออไม่ใช่ว่าคุณกู้ปุ๊บจ่ายปั๊บมันมันไม่ใช่ต้องทำงานก่อนคือให้หนึ่งภายในหนึ่งปีเนี่ย
ใช่ ค่ะ
คุณได้งานหรือยังทำงานหรือยังใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
เออ ถ้าทำงานแล้วก็จ่ายไปอืม
ก็เพื่อนหนูที่เป็นนักข่าวอ่ะคุณแม่
อืมอืมว่าไง
เป็นนักข่าวก็กู้กยศหลายคนแล้วเขาก็จ่ายกันหมด
อ๋อ ก็เข้าใจเนาะ
บางคนหมดเขาก็เป็นความภาคภูมิใจนะ ก็ขึ้น เฟซบุ๊ก เลย ฉันจ่ายหมดแล้ว
อืม
อะไรกันอย่างเงี้ยแบบเออ
อุ้ยน้องหลังไมค์เราก็หลายคน
ใช
เขาก็จ่าย
่ ค่ะ
เออ ถึงเวลาเขาจ่าย เออเนาะอยู่ที่ความรับผิดชอบอะต้องฝึกให้คนรับผิดชอบสิ
อืม ก็น่าจะน่าจะต้องเป็นแบบนั้น
ใช่ไหมล่ะอืม